สมาชิกคนสำคัญของการสำรวจมหาสมุทรอาร์กติกของจีนครั้งที่ สิบห้า แนะนำว่า วิธีการใหม่ๆ ช่วยยกระดับความปลอดภัย และประสิทธิภาพการทำสำรวจอย่างดีเยี่ยม โดยภารกิจสำรวจมหาสมุทรอาร์กติกของจีนครั้งที่ สิบห้า ที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีน ถือเป็นการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ที่มหาสมุทรอาร์กติกครั้งใหญ่ที่สุดของจีน ประกอบด้วยเรือสี่ลำได้แก่ เรือเสวี่ยหลงหมายเลขสอง เรือจีตี้ เรือเซินไห่หมายเลขหนึ่ง และเรือท่านสัวหมายเลขสาม โดยเรือเสวี่ยหลงหมายเลขสอง และเรือจีตี้ เสร็จสิ้นการสำรวจสภาพแวดล้อมทางทะเลอย่างครอบคลุม และภารกิจสนับสนุนการดำน้ำลึกพร้อมมนุษย์ ที่ที่ราบสูงทะเลชุกชี แอ่งแคนาดา และมหาสมุทรอาร์กติกตอนกลาง นักวิจัยระบุว่าการสำรวจในมหาสมุทรอาร์กติกครั้งนี้ ยิ่งทำให้จีนเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของมหาสมุทรอาร์กติก และผลกระทบต่างๆได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ให้การสนับสนุนที่สำคัญต่อการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก